เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะ มาขอบคุณนะคะ มาขอบคุณทุกๆกำลังใจนี้ก็คือสำคัญที่สุดค่ะ มาอ่านตอนเฮานอนป่วยอยู่เฮามาอ่านเบิ่ง มันมีอหย่างที่แบบให้เฮาสู้นะคะ เนี่ยค่ะ โรคของมันก็บ่หายค่ะ เอ่อ ฉุกเฉินก่อนนะคะ นี่ค่ะก็เลยมา <coughs> สุขภาพกันดีๆนะคะ มันเป็นมาแล้วมันยากลำบากอีหลีค่ะ
Ja,
สวัสดีค่ะ พี่ๆที่น่ารักทุกผู้ทุกคน ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะก็บ่ค่อยดีปานใดก็ดีหลายเติบแล้วค่ะ ก็ต้องรักษาต่อไป มาขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกโซเชียลที่ไปพ้อกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้ เฮานอนป่วยอยู่จั่งซี้เฮาเข้ามาอ่านนี่กำลังใจนี่มันมันคือมันได้สู้อีหลีเนาะค่ะ เพื่อนอยู่นี่ก็มีแต่เพื่อนในโซเชียลนี่ก็หลายนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณจากใจอีหลีค่ะ ก็ต้องไปรักษาตัวต่อ อยู่โรงบาลที่ว่าจะไปมื้อนั้นล่ะค่ะ ไปบ่ถึงมันเกิดเหตุการณ์ฉับพลันก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สำคัญสุด จั่งใดก็บ่หายค่ะ ป่วยคราวนี้คือต้องระวังแบบ อยากเป็นก็เป็น อยากดีก็ดีจั่งซี้นะคะ มัน มันบอกบ่ได้นะคะ ว่ามันสิเป็นยามใดเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีแหน่ ก็เลยอัดคลิปออกมาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงกำลังใจนี่ดีหลาย ดีสุดยอดค่ะ ผักผัดก็นี่ค่ะ อ้ายก็หดให้นะคะ แล้วอ้ายน่ะผู้หนึ่งก็ดีหลาย ขับรถไปมาดูแลนะคะ ว่าสิพาสาวๆมาเก็บพริก มาเบิ่งบักพริกกันค่ะ ว่ามันแดงปานใดแล้ว สิให้เบิ่งนะคะ เบิ่งค่ะบักพริก เห็นบ่คะ นี่ นี่ก็เบิ่งฟักแม้วพัดบ่ได้กินดอกค่ะ มันคือเป็นจั่งซี้บุ บ่เป็นหน่วยเดะนะคะ ผัก โอ๊ย ผักแพรวก็เหี่ยว เบิ่งบักเขือ บ่คิดบ่ฝันว่าเขาสิใหญ่ปานนี้ค่ะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ โหระพาค่ะ เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีก เอ่อ ฝั่งหนึ่งค่ะ นะคะ นี่ช่วงหนึ่ง ช่วงนี้จะเอาไว้เป็นพันธุ์เขานะคะ
Ja, ja, verstehe. Aber das ist hier irgendwie, äh,
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณจากใจค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ร่ำๆรวยๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย